ผลกระทบต่อผู้ป่วยจิตเภทได้แก่ 1. ผลกระทบต่อบุคคล มักมีความคิดและพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกับคนส่วนใหญ่ และมักจะไม่มีการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเอง 2. ผลกระทบต่อครอบครัว เป็นการเจ็บป่วยที่ต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลรักษาที่ยาวนาน ต้องอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน เกิดปัญหาด้านการปรับตัวต่อผู้ป่วยและครอบครัว พบว่าครอบครัวของผู้ป่วยจะมีความเครียดอันเนื่องมาจากความยากลำบากในการดูแลผู้ป่วย 3. ผลกระทบต่อผู้ดูแลในครอบครัว แต่ละวันผู้ดูแลต้องเผชิญกับผู้ที่เป็นโรคจิตเภทที่มีอาการทางจิตหลงเหลืออยู่ ผู้ดูแลต้องคอยดูแลให้ความช่วยเหลือหลายๆด้าน หรือแม้แต่ต้องคอยระวังไม่ให้ผู้ป่วยทำร้ายผู้อื่น ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพจิตของผู้ดูแลได้ โดยผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจเกิดในรูปแบบของความทุกข์ใจ ความเครียด ความวิตกกังวล เป็นต้น 4. ผลกระทบต่อสังคม เมื่อจำหน่ายกลับไปในชุมชน บางรายมีอาการกำเริบของโรคไม่สามารถควบคุมตนเองได้ เกิดการทำร้ายตนเอง หรือแม้แต่บุคคลรอบข้างในสังคม ทำให้คนในชุมชนรู้สึกกลัวเมื่อผู้ที่เป็นโรคจิตเภทมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวหรือพฤติกรรมที่รุนแรง